เป็น real time ครับแต่ว่ามันจะข้อของตัวนี้มันจะมีการข้อดีของตัวนี้ คือข้อดีอย่างก็คือมันสามารถที่จะ alarm ได้ คือเราพัฒนาจากตัวเนี้ย ที่ตอนที่เราทำใหม่มาแล้วก็ อันเนี้ยเราสามารถทำเป็นไฟหรือว่าจะเป็นไฟเราสามารถตั้ง alarm ให้มันเป็นไฟเหมือนกับไฟเหลืองไฟแดงหรือไฟเขียวณวันนี้เราสามารถตั้ง alarm ตั้งได้ เรียกว่า
แค่ว่า trigger เป็นเสียงหรือ trigger เป็น
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้กำลังมีการพัฒนาว่าณวันนี้คือกระบวนการว่าถ้าสมมติว่า PM 2.5 มันจะอยู่แค่ช่วงเวลา เท่ากับไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่มี การใช้งานในช่วง
ช่วงนั้น
ช่วง
ที่เป็นไทยโชตกับ TO2 ปัจจุบันก็ให้บริการแล้วนะคะก็คิดว่าจะได้ใช้ในการติดตามในเรื่องของพื้นที่เผาไหม้ติดตามหมอกควันไฟป่าด้วยนะคะแต่วันนี้ก็ในฐานเนี่ยในเรื่องของการนับ hotspot นะคะ ภาพด้านซ้ายท่านลองสังเกตนะคะ สมมุติว่าไฟไหม้ในที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นการจำลองของภาพดาวเทียม เป็นลักษณะ grid ความกว้างยาวของดาวเทียมก็จะมีหลากหลายดวงบางดวงก็จะละเอียดมากบางดวงก็อาจจะต่ำนะคะสามารถ ถ่ายได้ทางประเทศเลยรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีการเผาไหม้ในลักษณะของแบบนี้ค่ะการนับ hotspot นะคะมันจะนับจุดกึ่งกลาง spot ได้แต่หลักการมันก็จะนับเป็น จุดกึ่งกลางของ grid เหมือนกันค่ะ ท่านจะเผา กองใหญ่กองเล็ก มันก็จะนับเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ถ้าเผากองใหญ่หนึ่งกองกองเล็กที่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ hotspot มันก็จะแตกตัวเป็นสี่
ข้อสอบหรือแบบสอบถามไม่เกินความสามารถของคุณครูและท่านบริหารทุกท่านที่อยู่ในห้องแห่งนี้ถ้าหากสาธารณะ กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการห้องเรียนสู้ฝุ่นวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช
เยาวชนต้องเข้าใจ
เราต้องการให้ พื้นที่ชุมชนของเราที่อยู่ร่วมกันเนาะ ชุมชนนี้เราจะอยู่ร่วมกันอย่างไร จะทำอย่างไรที่ ทำให้ไม่ใช่แค่แจกหน้ากาก แก้ปัญหาไปวันๆ
ปัญหาควันข้ามแดนเป็นปัญหาที่มันไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในแต่ละแดนก็ต้องช่วยเหลือกันเพื่อลมหายใจของเราทุกๆคน
หน้าที่ของนักวิชาการในวันนี้ก็คือว่าอยากจะรับฟังข้อมูลทั้งหมดเพื่อเอาไปจัดเป็น policy recommendation หรือไปทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่มองทั้งมิติที่พูดได้ง่ายคือรัฐฟังแล้วเขาต้องรู้ว่าเขาต้องทำอะไรอะ
ก็ บอกตรงๆว่ามาวันนี้มีความหวังมากเลยนะคะ ว่าเราจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ เสียงเล็ก ๆ ที่จะมาให้ถึงคำว่านโยบายขจัดปัญหา PM 2.5 ได้นี่คือความหวังเล็กๆ
งานวันนี้นี่ดีมากๆ เพราะมันไม่ใช่เป็นการทำเพียงในประเทศของเรา มันจับมือร่วมมือกันทั้งประเทศเพื่อนบ้านเรา ซึ่งมองว่าถ้าแก้ปัญหาได้ในระดับระหว่างประเทศเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ภัยฝุ่นของเราที่เจอทุกวันเนี่ย จะบางเบาลงไปบ้าง
We stay in the same sky as we should help together for the fight for the air pollution or PM5.5, PM410.
สนุกครับรู้สึกสนุกมากเลยครับได้รับความรู้ได้รับเกี่ยวกับต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องดาวเทียมเรื่องฝุ่นมาจากไหนอะไรยังไงและผลกระทบเป็นอย่างไรครับ
We need to do the collaboration between the regional. For me, I believe that in order to solve this problem, not only one country can do it. We have to do it together in order to find the way to help our global or our world, our planet.
คนหลวงพระบางหลายคนยังไม่ค่อยรู้เรื่องฝุ่นเรื่องอะไร หรือว่าความอันตรายของฝุ่น PM 2.5 นี้เลย ก็คือผมอยากจะเอาความรู้นี้ไปเผยแพร่ แล้วก็สืบต่อสานต่อให้กับคนรุ่นหลัง
พยายามจะส่งเสียงขับเคลื่อนเพื่อไปสู่สิทธิในสิ่งแวดล้อมที่ดีนั้น อันนี้ก็เป็นการริเริ่มที่สำคัญนะคะ และจำเป็นอย่างยิ่ง
วิทัศน์ที่ท่านเห็นเราอยากจะขยับเรื่องราวเหล่านี้จาก local สู่ global คือความร่วมมือร่วมกันของคนทั้งโลก เพราะเรามีลมหายใจเดียวกัน ในครั้งนี้ค่ะ เราจัดขึ้นทั้งหมดนะคะ เพื่อให้คุณครูในสังกัดกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้น 405 โรงเรียน ได้มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน โดยมีวัตถุประสงค์คือสร้างโรงเรียนต้นแบบ เมืองต้นแบบของการจัดการความรู้และการส่งต่อให้กับเด็กและเยาวชน เราจะผ่านองค์ความรู้ต่างๆ ทั้งนวัตกรรมและเทคโนโลยี เราจะสร้างเครือข่ายองค์กรภาคีที่จะร่วมกันผนึกกำลังให้ปัญหาฝุ่นนี้ลดลง หรือเราคาดหวังว่าเด็กและเยาวชนของเราจะต้องรับมือฝุ่นอย่างปลอดภัย ความคาดหวังเหล่านี้จะอยู่ในมือของพวกท่านหลังจากที่ผ่านกระบวนการ แล้วก็การที่สร้างการตระหนักรู้ให้แก่เด็กและเยาวชน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานการประชุมและให้โอวาทในครั้งนี้ด้วยขอกราบเรียนเชิญค่ะ
โอกาสที่ดีที่จะให้ไทย PBS หรือว่าและก็ ALTV นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนรู้คือ ALTV ช่องหมายเลข 4 นะคะ ได้รับเกียรติในการที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้นะคะ ในส่วนของไทย PBS หรือ ALTV เองเนี่ยนะคะ เราก็พยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่ง เป็นจิ๊กซอว์ที่จะช่วยขับเคลื่อนในเรื่องของการทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วประเทศดีขึ้นนะคะ เรามีแอปพลิเคชันที่เป็นพื้นที่ให้ทางสื่อพลเมืองเนี่ยเข้ามาปักหมุดนะคะเรื่องฝุ่นเรื่องน้ำท่วมหรือเรื่องภัยพิบัตินะคะคือ
วันนี้ก็เป็นหนึ่งในวันที่ค่าฝุ่นเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็มาจากปัจจัยเรื่องของสภาพอากาศที่ปิดนะครับ ว่าแม้ว่ารอบบริเวณกรุงเทพมหานครเนี่ยยังไม่มีจุดเผาเลยนะครับ แค่อากาศที่ปิดเนี่ยมันก็สามารถทำให้ค่าฝุ่นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้ว เฉลี่ยวันนี้ก็ประมาณ 30 กว่าไมโครกรัมต่อลูกบศก์เมตรนะครับ คือจริงๆแล้วที่อยากจะพูดคือว่านโยบายฝุ่นของเราเนี่ยผมแบ่งเป็น 3 ก้อน ก้อนแรกเนี่ยเป็นก้อนที่ทุกคนรู้ดีว่าเราพยายามทำมากที่สุดคือลดฝุ่นที่เกิดขึ้นในเมือง ไม่ว่าจะเป็นภาคการขนส่งนะครับ ภาคอุตสาหกรรมที่ก็มีอยู่นะครับ แล้วก็มีการเผาในที่โล่ง ไม่ว่าจะเป็นเผาเกษตร หรือว่าเผาหญ้าหรือเผาขยะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นนะครับ อันนี้คือก้อนแรกคือลดฝุ่นนะครับ แต่อีก2ก้อนเนี่ยที่เรายังพูดไม่ได้มากนักแต่สำคัญมากๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับงานนี้นะครับ ก้อนที่2เนี่ยมันคือการแจ้งเตือนประชาชนให้ประชาชนรับทราบนะครับ เช่นเรามีการลงทุนในการทำระบบคาดการณ์รู้ว่าพรุ่งนี้ฝุ่นจะเป็นอย่างไร มะรืนนี้จะเป็นอย่างไร อาทิตย์หน้าจะเป็นอย่างไร เพื่อที่ประชาชนทราบและจะได้ปรับตัวถูก อันนี้เช่นเดียวกับใน กับบริบทของโรงเรียนนะครับ คุณครูจะได้ทราบถึงเรื่องการคาดการณ์ แล้วก็จะได้ปฏิบัติตัวถูก เช่นถ้ารู้ว่า 3 วันข้างหน้าเนี่ยจะมีฝุ่นสีส้มสีแดง จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร จะต้องแจ้งผู้ปกครองอย่างไร จะต้องมีการปิดโรงเรียนไหมถ้าอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก และเรื่องการแจ้งเตือนเนี่ยเราก็ไปร่วมกับทางโรงเรียนทั้งครบ 437 โรงเรียนให้ทำธงคุณภาพอากาศ ซึ่งคุณครูก็จะมีการเช็คค่าฝุ่นทุกเช้าใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อฝุ่นเป็นค่าเท่าไหร่สีอะไรก็จะมีการเปลี่ยนธงสีเนี่ยให้น้องๆได้ทราบ น้องๆก็เหมือนได้เรียนรู้เกี่ยวกับค่าฝุ่นไปเลยในตัวนะครับ เช่นถ้า 37.5 เกินขึ้นไปแล้วเนี่ยมันเป็นสีส้ม พอสีส้มควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ไม่ควรจะออกกำลังกายข้างนอก ควรจะอยู่ในห้องปลอดฝุ่นอะไรต่างๆนะครับ เรื่องนี้สำคัญ แล้วนอกเหนือจากโรงเรียนเราก็เริ่มขยายไปตามชุมชนตามสำนักงานเขตแล้วนะครับ เรื่องของธงโรงเรียน อันนี้คือการแจ้งเตือนให้คนเข้าถึงสำคัญมากสำหรับเยาวชน เพราะว่าเขาจะได้รู้เกี่ยวกับฝุ่นและผลกระทบกับเขา อันสุดท้ายเนี่ยคือเมื่อฝุ่นเกิดแล้วเราจะป้องกันสุขภาพของพี่น้องประชาชนหรือน้องๆในโรงเรียนอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับห้องเรียนสู้ฝุ่น มีเรื่องการแจ้งเตือนผ่านเซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างหน้าผมอยู่แล้ว พอเซ็นเซอร์เกินปุ๊บ เราจะป้องกันสุขภาพกับน้องๆอย่างไร สำนักศึกษาก็มีเรื่องการทำห้องปลอดฝุ่นนะครับ มีการลงทุนในตัวแอร์แล้วก็ตัวเครื่องฟอกอากาศ เมื่อค่าฝุ่นตามเครื่องเนี่ยอาจจะแจ้งว่าโอเคมันเกิน 37.5 แล้ว ทุกคนปฏิบัติตัวก็คือเข้าไปในห้อง แล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศอะไรต่างๆ ป้องกันตัวเองเรื่องสุขภาพจากฝุ่นนะครับ ก็เลยพยายามเน้นว่านอกเหนือจากการลดฝุ่นของเมืองแล้ว มีเรื่องการแจ้งเตือนให้น้องๆทราบ โรงเรียนปฏิบัติตัวถูก แล้วก็มีการป้องกันสุขภาพน้องๆกับคุณครูด้วยนะครับก็
สำนักการศึกษานะครับก็ได้ ตระหนักถึงปัญหาและพิษภัยจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งนับวันก็ทวีความรุนแรงและมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของนักเรียนครูและบุคลากรนะครับตลอดจนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับซึ่งล้วนเผชิญกับความเสี่ยงและส่งผลกระทบด้านสุขภาพนะครับ ซึ่งเมื่อส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็ย่อมส่งผลไปต่อการจัดการเรียนแล้วก็คุณภาพนักเรียนเนื่องจากนักเรียนอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพจากปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับ
สูงขึ้นมาละก็มาเร็วกว่าที่เราคาดการณ์นะครับปกติก็จะมาช่วงมกราอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็เริ่มมีสภาพอากาศที่ปิดแล้วนะครับแล้วเรื่องสำคัญที่ทางผู้บริหารเราพยายามผลักดันเนี่ยก็คือการดูแลเด็กเล็กก่อนนะครับถ้าใครรู้ว่าใครมีลูกเล็กเนี่ยน่าจะเข้าใจดีว่าความอ่อนไหวของการมีเรื่องฝุ่นเนี่ยมันสำคัญกับสุขภาพเขาแค่ไหนนะครับก็จะเห็นว่าเด็กๆที่เล็กเนี่ยก็อาจจะมีการลาโรงเรียนมากขึ้นในช่วงที่มีค่าฝุ่นที่สูงนะครับก็ทางกรุงเทพก็พยายามจะผลักดันเรื่องห้องปลอดฝุ่นแล้วก็มีการทำงบประมาณจริงๆไปตั้งแต่ปีที่แล้วละแต่ว่าไม่ผ่านในชั้นของพิจารณางบจากสภานะครับแต่ปีนี้เป็นข่าวดีฮะว่ากรุงเทพเราก็จะมีห้องปลอดฝุ่นให้กับโรงเรียนทั้ง 437 โรงเรียนทั้งหมดนะครับโดยที่เป็นห้องติดแอร์แล้วก็เป็นห้องที่มีเครื่องกรองอากาศนะครับวันนี้เราอยู่ห้องแอร์เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นนะครับท่านผู้ว่าถามว่าทำไมกับเด็กๆนักเรียนเราจะทำให้ไม่ได้นะครับก็เป็นอีกนโยบายสำคัญนะครับส่วนเรื่องค่าไฟเนี่ยก็จะมีมาตรการสนับสนุนต่อไปนะครับวันนี้เราพูดเรื่องการแจ้งเตือนในเครื่องที่เราเห็นวันนี้ก็เป็นเครื่องที่ทางสสส.ร่วมกับไทย PBS แล้วก็เครือข่ายมากมายเลยที่ร่วมผลักดันกันมาสร้างห้องต้นแบบแล้วเราก็มาขยายผลนะครับปีที่แล้วก็มาคุยกันว่าทางสส.จะสนับสนุนตัวเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับแล้วก็กล่องเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบนะครับก็ขนาดการร่วมมือของกล่องนี้ยังร่วมมือกันแบบช่วยกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ก็คงต้องสนับสนุนกันยาวๆต่อไปนะครับแต่มากกว่าการป้องกันอย่างที่ท่านที่ปรึกษาพูดไปก่อนหน้านี้นะครับผมไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งวันก่อนเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำหนึ่งบอกว่า we don't smell the pollution we are also the polluter นะครับก็คือเราก็เป็นคนที่สร้างฝุ่นเหมือนกันนะครับคือถ้าเรานั่งรถยนต์ขับรถส่วนตัวถ้าเรา มีการเผาเป็นเกษตรกรเนี่ยเราก็สร้างฝุ่นโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกัน ฉะนั้นการที่จะทำให้คนตระหนักว่าฝุ่นมาจากไหน แล้วเราจะลดได้อย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ห้องเรียนสู้ฝุ่นเนี่ยไม่ใช่จบแค่เรื่องของการเตือน แต่ว่าเอาเรื่องของความรู้เนี่ยเข้าไปใส่ใน การศึกษาด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีนโยบายที่ให้ ทางสำนักศึกษาท่านรองทรงสอนมาช่วยดูว่าจะทำสิ่งแวดล้อมศึกษาให้เป็นคล้ายๆว่าเป็นคลาสในห้องได้อย่างไรนะครับ ปัจจุบันเราก็มีเรื่องของการแยกขยะแล้วละ มีเรื่องของการ ดูแลเรื่องฝุ่นใช่ไหมครับ มีเรื่องของการเข้าใจเรื่องความร้อน ปีที่แล้วมี เรื่องของ heat stroke ที่เป็นอีกโรคหนึ่งนะครับ สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่เราไม่เคยมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมศึกษา ในโรงเรียนนะครับ ก็คิดว่านี่เป็นสิ่งที่สำนักศึกษาน่าจะผลักดันในปีนี้แล้วก็ปีหน้าต่อไปว่าจะทำอย่างไรนะครับ ก็ในนามของกรุงเทพรู้สึกดีใจมากนะครับ เข้าใจว่ามีอีกหลายหน่วยงานขออนุญาตอ่านรายชื่อที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเติมเต็มวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับกรุงเทพมหานครผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและ แพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยสำนักพัฒนาสังคมนะครับที่มาช่วยเรื่องของการ ทำกล่องด้วยนะครับกรมอนามัยนะครับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศจิสด้านะครับกรมควบคุมมลพิษนะครับศูนย์เตรียมความพร้อมป้องกันภัยวิบัติแห่งเอเชีย ADPC นะครับแล้วก็โรงเรียนต้นแบบในระยะที่ 1 ที่มาวันนี้ แล้วก็การขยายผลสู่โรงเรียนอีก 405 โรงเรียนที่เหลือด้วยนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว ผมขออนุญาตเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการห้องเรียนสู้ฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับทุกเสียงปรบมือครับ ครับสสสจะเป็นผู้มอบต่อนะครับให้กับท่าน รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกโรงเรียนและ คณะด้วยครับและแล้ว โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับจะได้รับเครื่องวัดฝุ่นไปทุกโรงเรียนแต่จะได้รับมอบที่เขตของท่าน ในโอกาสถัดไปจะรับที่เขตของท่านครับ เราจะสู้ฝุ่นไปด้วยธันวานะครับ ครับเราจะสร้างพื้นที่ให้เป็นบูสคูลนะครับทั้งหมดทั้งวิทยาเราจะทำให้เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดทั้งพื้นที่นะครับท่านถัดไปครับมหานครครับ ท่านถัดมาครับเรียนเชิญครับท่าน